สวัสดีครับท่านผู้ชมมาต่อจากคราวที่แล้วนะฮะว่ามันหาวิธีที่จะเอาชุดนี้ได้ยังไงผมไปอ่านในกลุ่มมาละเอาให้ใส่ชุดนักลบปีศาจแล้วก,ก็ปลาระเบิดควันครับยืนที่ๆไปก่อนทีนึง่งปลาระเบิดควันฮึบอ้าวปลาสิ นี่ไงได้แล้วไม่เท่เลยนะผมว่าดูตลกค่ะใส่ชุดเดิมดีกว่า ขากแมวขนาดเท่ดิเป็นสีดีกว่าต้องสีดำนั่แหละเหมาะกับหน้าฉากแมวสุดละ ใกล้ๆเราเลยายท่านผู้ชมไปดูกันนี่เขาให้ผมทำอ,อะไรเนะี่ยต้องตามนกสีทองไปแน่เนะลยมันใกล้เรานะมันไม่ไผ่หรือเปล่าเนี่ยนะอ๋ใช่ใช่ใช่ เซียมโอซิเซียมอย่างเซียนไปไงเซียมโอซิเซียมโอซิเซียมมันยังหมูอยู่นี่อันนี้เจอนี้เข้าไปเซียมโอเซียมโอเซียมโอเอ็กซ์เดียวครับท่านผู้ชมไปไหนตอนนี้เรา ว่าเราเล่นภารกิจหลักดีกว่าว่าลุยกันเลยอันนี้คืออะไรนนนนดย ภาพหลอนนั่นเองนี่เขาหายเลยครับเนี่ย เราต้องไปหาเทนโซและฟูนิเฮ้ยเจอโจร์ปะเนะี่ยอ๋พวกพวกเราเกือบแล้วเกือบแล้วโฮเน่ そうだね。多分。サ <noise> い<楽>、戦の只中じゃなかったらあんたらにハエがたかってたはずだ。睨み合ったままでは命を落とすだけ。まず大高を切り、落着はその後いいぞ。あんたの策を聞かせてくれ。いかにして、海賊が猛虎の税を倒すってんだ。おぬしらが武士税を負かした手だ。 戦場だに,に誘い込むこと父親を殺し退却を強いた,たこの策をモーに移つどうやって誘い出す狙いは俺だそその除せば谷までを乗ってくるはずそこで不意打ちを仕掛けるば残らず殺せず悪くないかもねまずはおを今まどこかで毒をまいてるはずが回ってる見つかるさ その後は俺に任せろ俺も加えてくれるやがては隠れ家が見つかって燃やされちまうこの木を逃すわけにはいかねあいつが罠にかかるか見届けたい決まりだ天蔵は石膏を頼む私は谷へ俺は支度を済ませ大高狩りは一度きりだ抜かるか

毒当たりの侍にどんなようだ俺を樹脂に変えたいらしい酒取りでの猛攻兵からそう聞かされた毒を飲まされたんだろう霊薬とやらは飲めば毒になるが樹脂になるための儀礼だそうだまだ幻は見えるかああひどくなる一方いずれ食う死ぬ定めとも聞いたのではな インなん天皇こっちだ、oh, me, me now, now. 奴ら侍を求めて、島中を探し回ったかオオもいるかあいつは杖を止めて、それからタを飛ばしてた見つかってないぜ見渡してみるぞ ต้องตามไปก่อนนะมองหาวิญญาณเอ็นซีตรงนี้เหรออ๋อตรงไหนแล้วครับเอ็มเอ็มบี

ไปว่ามันกันไม่ได้ต้องไปฆ่าหมอผีก่อนนะ どうするのさあの、ていたが仲がいなった。なら、どこだこんなシマのイズコンがココロ。ふたたる、あいたいすべきところはどこだ

Oh. あいつら不意に現れた。何があった？そまもな大勢を引き、手下を殺しやがった。隠れ家に引き返そう。この気を棒に振るんだ。この地で大高を倒す。これだから強情な男。行くぞ。<noise> 聞きな大高狩りを続ける。谷 <noise> を進め。手遅れだ 戦は終わったのも同じ。謝ったなら、父を言っているんだ。祖君がまたしても謝ったのだ。 ย้โอ <S <S เราเห็นภาพหลอนบ่อยขึ้นนะ <S 1> <S 1> ดูแลนักวิทยาลัยปีน่าไไจะอยู่ข้างหน้าเน่ 再び会え。再びやろう。こんなのか。か父の今は忘れたか骨が砕け血が流れるさ見ておったであろう。幼かった。侍が。それを言うか故に求めに耳を塞。耳の隠れておら <music> カフェを。<laughs> <笑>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  ล่วงไปครับเราข้างหน้าเราจะกับยายนีแน่

โอ้โหทีเดียวร่วงเอาแล้วชุดนี้น่าจะไม่เหมาะอะชุดนี้ลองใส่ไปก่อนนะลองบอกไปก่อน โหดาสั่งเต็มโอลด์ก็สี่เล้ยโอ้โหลำบากแล้วผมลำบากแล้วอืมเปลี่ยนอาวุธไม่ทันเลยนะชุดนี้ผมไม่ไหวแล้วชุดนี้ ต้องเอาชุดเก่งมาอีกแล้วชุดนี้ังไงก็ผ่านแน่นอนโอ้ โหดแท้โอ้โหไม่เกี่ยวกับชุดแล้วทีเนี้ยชุดไหนก็ล่วงแม่งเลย ไม่ยอมกัดย่างนยังจับท่ามันไม่ได้นะ

เฮ้ยทำไมหลบไม่ทันโอ้โหผมโดนลอยอะแมงเอ้ยื ไม่หันได้หลบเลยอะ のうん。 やがるで。 思い上がるでない。 หลบไม่ทันเลย いいな、ちゅうたちまちにし。 now าเนี่ยไม่ยังร่วงเริ่มใหม่เลยดีกว่า